สิได้หยังมาเบิ่งกันกันนะโอ้โห กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟีฟ่าออนไลน์สามทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าห้าห้ากรี โดยผมคนบาบ่พ่อปัวรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายคือเก่ามื้อนี้ผมสิมาหยังมื้อนี้ผมสิมาเปิดแพ็คใหม่ครับราคาสามร้อยยี่สิบบาทมันสิเป็นยังไงมาเบิ่งกันครับ ไอ ดี นี้ส่งมาจากน้องโดอาปาจาเฮว่าซั่นครับส่งมาเปิดแพ็คนี้แหละครับแพ็คสามร้อยยี่สิบบาทในนี้ก็สิประกอบด้วย top สามสิบ ปีกัปตัน top ห้าสิบ ปีกัปตัน top สามสิบ บวกสองถึงบวกสามรุ่นตำนานแมนยูแล้วก็เงินอีก ยี่สิบห้า เอ็ม ครับมาเบิ่งกันครับนี่แหละครับเป็นสี่ใบนี่แหละครับผมได้มาสี่ใบครับปีกัปตัน top ห้าสิบสองใบเฮามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับใบแรกเลยบ่ต้องรี่ล่อหยังดอกกดไปครับ โอ้โหบ๊อบบี้มัวบ๊อบบี้มัวหกสิบสองล้านโอ้โหได้การได้การใบที่สองละเป็นยังไงโอ้บาเลซี่กะถือว่าโอเคครับถึงจะบ่แม่นแสงม่วงแต่สองตัวนี้ร่วมกันกันร้อยเศร้าก็ เอ็ม แล้วครับผมอ่ะมาเอามาต่อกันที่ top สามสิบไป CP จุดคุ้มทุนของแพ็คนี้แพ็คนี้สามร้อยยี่สิบบาทหันสิให้คุ้มอีหลีกะสิประมาณหกร้อย เอ็ม ครับผมอ่ะมาโตที่สองกันเลย top สามสิบไป CP มันสิเป็นจังไดมาขอโตแพงๆสามตัวแล้ว โอ้โห ลูดฟันนี่ตะลอยลูดฟันนี่ตะลอย
แล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันรู้จริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้ไอดี
โอ้สุดยอดเลยครับรุดฟันนี่ตัวลอยโตเดียวก็ฟาดไปแล้วหกร้อยก็ เอ็ม ถือว่าคุ้มแล้วครับตอนนี้มาเฮามาหากำไรกันเพิ่มกับ พี แอล พี บวกสองถึงบวกสามรุ่นตำนานแมนยูลีเจนเพิ่นว่ามาถ้าพร้อมแล้วกะสิเปิดไปโอ้ยร้อย เอ็ม นึงครับอ่ากะบ่เป็นหยังครับถือว่าคุ้มอีหลีครับแพ็คนี่สุดยอดครับสามร้อย สามร้อยเศร้าบาทได้มาประมาณแปดร้อยกว่า เอ็ม ครับเมื่อกี้นี่โอ้สุดยอดครับหลุดฟันนี่ตัวร้อยโตเดียวกับไปแล้วครับเกือบหกร้อยกว่า เอ็ม แล้วก็ที่เหลือก็ถือว่าเป็นกำไรไปครับสามโตอ่าโอเคครับต้องขอบคุณน้องโดอปาจาเฮน้ำเด้อครับผมมาต่อไปเฮาเปิดได้ปี CP แพงๆแล้วเฮาก็สิมาตีบวกปี CP แพงๆคือกันวะครับบวกห้าโตนี่โตแรกเปเป้ครับผม นักเตะเลี้ยวมาลิก สี่บวกสองราคาบวกห้ากสิยูพันกว่า เอ็ม ไอ ดี ผมเองครับผมสิมาตีห้าโตครับเมื่อนี้ถ้าพร้อมแล้วก็กดไปเลยครับบ่ต้องรี่รอครับ สี่บวกสองกลายเป็นบวกได โอ้โหตัวแรกแตกไปครับกลายเป็นบวกศูนย์ เอ่อกูขึ้นครับผม อ่าบอเป็นยังครับเฮายังมีให้ตีอีกสี่ตัวครับอย่าไปย่านครับมาอินเนต้าต่อไปสี่บวกสองราคาบวกห้าก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่า M มาเบิ่งกันกันนะอินเนต้าครับผมอยากลองใส่ครับมันเข้าไหมกดไปแล้วครับมาเบิ่งกันนะสี่บวกสองเป็นจังได โอ้โห อินเนต้าบวกห้า โหถือว่าคุ้มถือว่าได้รุ่นถือว่าสุดยอดอีหลีครับผมนี่มันมือหมานอยู่แล้วบ่บ่นับดอกครับย่ามเจ้าของตีแตกนับแต่ตอนเจ้าของตีติดแล้วครับสุดยอดอีหลีครับ พันสามร้อยสามสิบสี่ เอ็ม ครับอินเนต้า CP บวกห้าครับผม มาโตต่อไปเป็นตอติ สี่บวกสามครับบวกสองผมหาซื้อบ่ได้แล้วก็ผมก็อยากใส่พร้อมผมก็เลยซื้อสี่กับบวกสามมาตีกันมา ตอตีตอติตอนนี้น่าจะเป็น limited แล้วครับผมราคาบวกห้ากะสิอยู่ที่พันเศษเศษ M มาชนกันสองเทือแล้วแล้วกะสิกดไปเป็นจังไดตอติ ลูกพี่ผม โอ้ แตกซ้ำครับโตที่สามโอ้ยหนัวมันสิติดจากโตเนาะมือนี่ตีห้าโตครับขึ้นบวกห้า CP ห้าโตครับมันสิติดจากโตนับเอาโลดครับผมมาโตที่เท่าใดล่ะโตที่สี่ครับผมเป็นปีขวาครับ จากทีมเวนเดอร์เวเมนจากผู้ใดวุแต่ว่ากดไปแล้วตอนนี้สี่บวกสองเป็นจังไดติดบ่โอ้โหติดอีกแล้วติดอีกแล้วติดอีกแล้วโอ้โห สุดยอดครับผมอ่าโอเคได้เล่นแล้วครับผมมามาตรฐานมือนี้มาตรฐานตีบวกไปสี่โตติดสองแตกสองก็ถือว่าโอเคครับมาต่อกับโตสุดท้ายกันครับเป็นไอ้มืดหรือไอ้ดำของเฮากดใส่แต้มพร้อมโกมิดนั่นเองครับผมมาบวกห้าห้าร้อยก็ M ครับผมก็อยากใส่เบิ้งครับโตนี้จุดเด่นอยู่ที่ความเร็วครับแลนว่าแมนอุกกาบาตมาเบิ้งกันนะเบิ้งกันนะเบิ้งกันนะโอ้ มืดอยู่แล้วแห้งมืดไปอีกครับโอ้กูขึ้นกูขึ้นได้มืดกว่าเก่าอีกครับสุดยอดอีหลีโอ้ จากความเร็วหลายๆบ่เหลือเลยความเร็วตอนนี้อ่ะบ่เป็นหยังครับผมอ่าเบิ้งอินเนต้ากันนะอินเนต้าราคาขายสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย เอ็ม ครับโอ้แต่ว่าผมบ่ขายครับผมสิเอาไปลองใส่จากบาทสองบาทกันมาบัดนี้เฮาสิมาเว้าถึงครับกันครับครับนี่ก็จะเป็นครับของผมเองครับกะผมเห็นหลายคอมเมนต์แล้วกะมีคนมาถามว่าอ้ายมีครับบ่มีครับบ่ขอเขาครับแน่อ่ะตามนี้แล้วครับครับผมกะสิซื้อนี่แหละครับซื้อว่าโคล่าแบครับผมกะพิมพ์ตามนี้เลยครับผม ครับผมนี่ผมสั่งมาโดนแล้วครับก่อนที่จะเฮ็ดช่องฟีฟ่าห้าห้ากี กะเลยเปลี่ยนชื่อเป็นฟีฟ่าห้ากึ๋ยบ่ได้ครับกะเลยต้องใส่ชื่อเก่ามันละครับเป็นครับโคอาลาแบร์ครับสะกดพิมพ์ตามนี้เลยครับผมถ้าใครอยากเข้าครับกะ ส่งใบสมัครมาเลยครับเมื่อนี้ผมกสิมาบริจาคครับจากห้าร้อย เอ็ม เพื่อเป็นการหลอกล่อให้คนมาเข้าครับผม <laughs> บ่แม่นนะครับผมผมกะสนับสนุนครับ ทุกเดือนอยู่แล้วครับกะตามงบตามนั่นตามนี่กะเอาเป็นว่าใครอยากเข้าครับกะมาส่งใบสมัครมาได้เด้อครับผมมาเข้าครับมาสร้างครับให้ยิ่งใหญ่ให้ดังไปทั่วโลกไปน้ำกันเด้อครับผมสู้ๆครับผมมาเอามาลองบริจาคครับจากห้าร้อย เอ็ม เบิ่งกันนะผมก็บ่รู้ว่ามันสิได้อีหยังครับอ่าตะกี้มันได้ของดีครับเป็นของจังสีตามนี้ครับแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้ครับเป็นอีหยังก็บ่รู้ครับโอ้เป็นพวก โอ้เป็นพวก อี เอ็กซ์ พี ครับโอ้บวกนั่นบวกนี่บวกเปอร์เซ็นต์บวกเงินบวกโอโอเคครับก็ถือว่าโอเคสำหรับคนสั่งใหม่ครับผมแต่ว่าผมเนี่ยบ่จำเป็นปานใดดอกเพอเลเวลผมมัน ตันแล้วเลเวลร้อยแล้วอ่ะกะบ่เป็นหยังครับกะมาเขาครับกันได้เด้อครับผมมาต่อไปเฮาก็มาตีบวกกันต่อครับจากน้องโดอัปปาจาเฮคือเก่าครับส่งมาเปิดแพ็คแล้วก็ยังใจดีส่งมาตีบวกอีกครับผมโตแรกก็สิเป็นแอปพลิโคเอตาว่าซั่นผมบวกหกครับเป็นตีบวกห้าก็บวกสองใส่กันราคาบวกหกก็สี่ร้อยกว่า เอ็ม ครับอ่าเฮามาเบิ่งกันกันนะกดอัปเกรดไปแล้วมันกะสิเป็น แต่ครับผมโอ้ยก็ขอโทษขออภัยน้องนะครับผมสำหรับตัวแรกน้องโดอัปปาจาเฮกูขึ้นได้บวกศูนย์พร้อมสุดยอดอีหลีครับผมมาต่อไป กะอยู่กับ ไอ ดี เดิมครับน้องโดอัปปาจาเฮเป็นการตีบวกห้า สองตัวครับตัวแรกก็จะเป็นฟิลิปล่ามราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปด เอ็ม อ่ะโอเคกดอัปเกรดไปแล้วก็ ชนกันหนึ่งเทือ แล้วก็ชนกัน สองเทือเปิดแพ็คได้กำไรแล้วตีบวกสิได้กำไรเพิ่มกำไรขึ้นมาบอชนกันเทือที่สามแล้วก็กดอัปเกรดไปแล่นเขาหากันการ์ดสองใบแล้วมันก็สิเป็นแสงปิ้งปิ้ง บอปิ้งครับผมเป็นแสงมืดๆครับผมโอ้กูขึ้นได้บวกสองโตที่สองก็ย่างแตกไปสำหรับ ไอ ดี ของน้องโดอัปปาจาเฮว่าซั่นมาต่อไป เป็นการตีมือประตูของอาร์เจนตินาสเกลเลนบักว่าซั่นผมอ่าว่าซั่นครับผมโอ้ยจากนั้นบอกอย่างดอกมาสี่บวกสอง ราคาบวกห้ากะสิร้อยก็เอ็มครับอ่าติดให้น้องเขาแน่โตที่สามแล้วตีไปแตกไปสองโตแล้วมาโตที่สามสิเป็นจัง ใด โอ้ เอ้ยเนาะเนาะเนาะ ตัวที่สามกะยังแตกครับอืม เอาก็ขอโทษขออภัยน้องน้ำเด้อครับผมมาตัวสุดท้ายของเฮ้ามือนี่อยู่กับไอดีของบักเลี่ยมผมไม่ได้ว่าคำหยาบเด้อครับผมซื้อน้องซื้อเฟซน้องเล่าเป็นยังซีเลยครับบักเลี่ยมว่าสั้นผม ว่าสั้นครับผมโอ้ยจังมันเว่าหยังอีกแล้วมาเป็นการตีบวกหกอินเนต้าไปสิบสี่บอลโลกครับผม บวกหกกะสิราคาร้อยก็เอ็มแล้วครับผมกะถ้าติดก็สิได้เห็นแสงม่วงตอนนี้กดอัปเกรดไปแล้วมันกะ สิเป็นโอ้แตกอีกแล้ว
กาเจ็บละนอก็มีละนอ น้ำตา เมื่อเจ้าบอกว่าอย่าแทรกเข้ามาวุ่นวาย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้ำเด้อครับผมสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมี ก้อยลาภพร้อม
ฉันเป็นคนบ้าไม่ใช่คนไม่ดีฉันสติไม่ดีฉันเป็นคนบ้า